เพชรในตม คมในฝัก อับเด้ เอสซาวซูรี เมสซี่แห่งโมร็อกโก สวัสดีครับ สาวกอาซูกาน่าทุกท่านครับ พบกับผมเช่นเดิมนะครับ กับบอลเซโลน่าครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเด็กเทพวัย สิบเก้า ปีครับ อย่างอับเด เอสซาวซูรีครับ ในคลิปของชาบีนะครับ ผมบอกว่าเจ้าหนูอับเดเนี่ยอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับ เป็นข้อมูลที่ผิดนะครับ เราต้องขอโทษด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวอายุ สิบเก้า ปีครับเราได้เห็นฟอร์มการเล่นอันเปรี้ยงป้าง การสร้างสรรค์ลีลาบนยอดหญ้าของเขาแล้วเนี่ย มันทำให้ผมเนี่ย อยากรู้จักเจ้าหนูคนนี้ขึ้นมาเลยครับ ผมก็เลยไปนั่ง search มานั่งหาข้อมูล มานั่ง voice ให้ทุกคนได้ฟังนี่แหละครับ เขาคือใคร มาจากไหน ได้รู้กันแน่ครับ สิ่งที่แฟนบอลหลายคนครับ อาจจะเข้าใจผิดหรือยังไม่ทราบนะครับ ก็คือเจ้าหนูคนนี้นะครับ ไม่ใช่เด็กฝึกจากศูนย์ฝึกลามาเซียครับโดยที่เด็กหนุ่มคนนี้เนี่ยเกิดที่เมืองเบนีเมลทานนะครับ ทางตอนเหนือของโมร็อกโกครับ ก่อนที่เขาและครอบครัวนะครับจะย้ายมายังเมืองเอลเช่ ประเทศสเปนครับ แล้วก็ได้เริ่มเส้นทางฟุตบอลครับกับทีมเยาวชนเล็กๆในเมืองนั่นแหละครับ จนสุดท้ายครับ เจ้าตัวก็ได้มาลงเอยครับกับทัพเยาวชนของทีมที่มีชื่อว่า เฮอร์คูเลสครับ ทีมที่เคยบุกมาพลิกล็อกเอาชนะบาร์ซ่าได้ถึงคัมป์นูนะครับ ถึง สอง ประตูต่อศูนย์นั่นเอง นั่นแหละครับ แกเป็นเด็กที่บาร์ซ่าไปดึงตัวมาจากทีมชุดใหญ่ของเฮอร์คูเลสครับ ใช่ครับ ทีมชุดใหญ่ครับ อับเด้เนี่ยขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่ให้เฮอร์คูเลสเนี่ยในวัยเพียง สิบแปด ปีเท่านั้นนะครับ โดยขวบปีแรกของเขาเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเลย โดยที่เขาได้รับโอกาสลงถึง สิบ นัดนะครับในทุกรายการ และปีต่อมานะครับก็เรียกว่ากำลังเข้าฝักเข้าฟอร์ม ก็เลยได้ลงไปถึง ยี่สิบสาม นัด และก็ซัด สอง ประตูครับ เขาพาทีมเฮอร์คูเลสนะครับเข้าไปถึงรอบตัดเชือกของศึกเซกุนดาเบครับ แต่อย่างไรครับสภาพทีมนะครับยังไม่ดีพอที่จะเลื่อนชั้นขึ้นมาได้ครับ ก่อนที่จะถูกบาร์ซ่านะครับดึงตัวมาร่วมทัพในซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับ เราจึงได้เห็นฟอร์มของเจ้าหนูคนนี้แบบจริงๆจังๆสักทีครับ เพราะว่าตั้งแต่เขาย้ายมาบาร์ซ่าเบนะครับก็ฟอร์มเข้าตาโค้ชครับ ไม่ว่าจะเป็นเซจี้บาควนนะครับที่ตอนดำรงตำแหน่งกุนซือขัดตาทัพเขาก็เรียกใช้เจ้าหนูคนนี้ด้วยครับ และส่งไม้ต่อมาถึงชาบีเอนันเดสครับที่นัดแรกในการประเดิมสนามในฐานะกุนซือของบาร์เซโลนาเนี่ยก็เลือกเขานะครับมาเป็นผู้เล่นในทีมครับ ซึ่งดูจากฟอร์มแล้วเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าอับเดเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มี ทักษะค่อนข้างสูงครับ มีความมั่นใจกล้าเล่นกล้าได้กล้าเสีย มันจึงไม่แปลกใช่ไหมครับ ที่เขาจะได้ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่กับทีมอย่างบาร์เซโลนาครับ เพราะว่าความมั่นใจและความเด็ดเดี่ยว การกล้าเล่นตรงนี้แหละครับ ที่เจ้าหนูอับเดเนี่ยจะมีพัฒนาการที่ดีอย่างยิ่งยวดเลยครับ ถ้าเขายังอยู่ในมือของชาบีเอนันเดสครับ ผมเชื่ออย่างหนึ่งครับว่าสายเลือดใหม่ของบาร์เซโลนาเนี่ยจะได้รับการพัฒนาไปอย่างสุดทางแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นเปรดี้ กาบี นิโก้ กอนซาเลส หรืออันซูฟาติก็ตามครับ เพราะว่าคลื่นลูกใหม่เนี่ยก็ต้องใช้เวลาพอสมควรครับ โดยเฉพาะทีมที่มีเด็กเยอะอย่างเรานะครับ มันต้องใช้เวลาในการขัดการเกลานะครับ จากรุ่นพี่ครับ อย่างไรก็ตามครับ นักเตะเหล่านี้นะครับ มีหน้าที่สู้สุดใจเพื่อสโมสรครับ เช่นเดียวกับแฟนบอลอย่างเราที่มีหน้าที่เชียร์สุดใจให้กับนักเตะและสโมสรที่เรารักครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับข้อมูลของเจ้าหนูอับเด้นะครับ จริงๆมันค่อนข้างมีน้อยนะ และก็หายากผมก็เลยมาบอกได้เท่านี้เนาะ สำหรับวันนี้บอลก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรเม้นบอกได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ถ้าท่านถูกใจครับ เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ กราเซีย